ครับตอนนี้เป็นทางลงครับเรากำลังจะเดินลงไปนะครับหลังจากที่ เราพัก ให้หายเหนื่อยก่อนนะครับ ทางลง ราบอยู่นะครับตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ นี้สันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นทางที่ชาวบ้านนะครับขึ้นมาหาหน่อไม้นะครับ จึงมาพบจุดชมวิวนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับ ก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ ตำบลปวนพุ นะครับ อำเภอหนองหินนะ จังหวัดเลยครับผม ครับทางลงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคนเดินลงไปประมาณนี้ฮะ ต้องลงไปทีละก้าว ครับลงข้างๆตรงไม่ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเดินลงไปก็จะประมาณนี้นะครับ คนเดินลงไปสำหรับท่านที่ นะครับ จะขึ้นมาข้างบนนะครับก็ควรจะมีขวดน้ำสักขวดหนึ่งนะครับ ขวดเล็กก็ได้ขวดใหญ่ก็ได้ถ้ามาหลายคนก็ขวดใหญ่พอได้กิน นะครับเพราะว่าข้างบนจะไม่มีน้ำขายนะครับ ห้าสิบเมตรจะมีจุดให้นั่งนะครับ ให้นั่งพักก่อนนะครับ ครับ ก็จะมีคนนั่งนะครับ ให้นั่งพักครับเพราะว่าทางทางชันนิดนึงชันแต่เป็นขั้นบันได ถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุด ชมวิวที่สามแล้วครับก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ จุด ชมวิวจุดที่สามนะครับจุดชมวิวจุดที่สามนะครับ จุดชมวิวครับจุดชมวิว ที่พักฟูจินะครับ นี่ครับ นี่ครับลงมาถึงจุดที่สามแล้วครับครับถ้าใครร่างกายไม่แข็งแรงนิดนึงก็จะ อาจจะเหนื่อยนะครับ นะครับ ภูหอครับ พอดีเลยตัดกันกับไปท้อง ท้องฟ้าก้อนเมฆครึ้มละฝนเหมือนกำลังจะตกครับ
นั่งสายเดียวบ่
โอ้ระวังตกเลยเจ้าของ
นั่งมาไกลนุ่นเลย
โอ้โดดลงหันเด้อนั่น
เอารถบคาดอก
ว้าย เจ้าของมันสิลงหันดิ กิ่งไม้หักอะลงนั่น
เดียวหันเลย
ลงมาได้เลย
เออมันหัน
ลงยากเลย เดี๋ยวนี้สิ โอ้ปานเด็กหน่อยปานนี้สมัยเด็กหน่อยไม่ได้เรียนนะ
เออ
ใหญ่มากอะเฮ็ดงาน
มันของเล่นผู้ใหญ่
เจ้าของไม่เขาเจ้าสิหัก
บ่ฮักดอก
หักดอก
ปุ่นมือเล่นคือเด็กน้อย
โอ้สบายดีจังวะ
เนี่ยสิบเก้าสิบโลก็เจ้าก็นำมาแล้ว
ไม่อยากลงไปเลย
โอ้ไอ้ตัวเพิ่นเชือกเพิ่นยังมันด้วยแม่ของ
อืม
มันบ่มีเพิ่นเปลี่ยนตลอดนั้นเพิ่นนั่น
เจ้าของไปเฮ็ดอยู่บ้านเนี่ย
อู้ลมเย็นดีจัง
ยังว่าว่าอยากลงไป
เนาะ กำลังดีเลยวะ
ยังว่า
ยอดเลย ขาลงมานะครับมันก็จะท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ครับ ทางชันนะครับวันนี้ก็จะประมาณนี้ นะฮะรถลงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้รถสวนทางกันนะครับก็มีรถสวนทาง
เอาแล่นมานี่แล่นมา โอ้
วันนี้ไปชนไทยบ่
แม่ โอ้ย กดแล้วแล่นแล้ว โอ้ แล่นแข่งรถ โอ้ย ไปโลด